ก่อนที่จะเข้าวัดกินเหล้าแทบทุกวันแต่ไม่ได้ติดเหล้าติดในบรรยากาศการล่ำสุรากินกันไปคุยกันไปพอมันเมาแล้วมันเหมือนเพลินมันเหมือนว่าเราหลุดไปอยู่อีกมิติหนึ่งชีวิตมันเป็นอย่างนั้นนะครับมันคิดอะไรแทบไม่ออก วันหนึ่งเมามากแล้วเปิดมาเจอรายการ DMC หลวงพ่อท่านถามผ่าน DMC ว่าสุรากินเพื่ออะไรเมาแล้วมีประโยชน์อย่างไรผมได้สติจากคำสั้นๆแบบนี้กินแล้วก็เมาอยู่ทุกวันก็ไม่ได้อะไรจริงๆพยายามที่จะค้นหาว่าแล้วเราจะทำยังไงต่อไปเจอหนังสืออยู่ในบุญมันมีภาพที่หมู่คณะสั่งสมบุญและผมเกิดความข้องใจว่าในภาพกับที่วัดยังเป็นอย่างนั้นอยู่ไหมพอเรามาดูมีคนเป็นหมื่นเป็นแสนคนที่มานั่งสมาธิมาปฏิบัติธรรมมาสั่งสมบุญกันบรรยากาศแบบนี้มันมีอยู่จริงๆพอเรามาเห็นอย่างนี้มันก็ทำให้เรามาวัดได้เรื่อยๆจนกระทั่งเลิกดื่มเหล้าได้เด็ดขาดหลังจากเข้ามาบวชบูชาธรรมรุ่น18ปีหลวงพ่อธรรมชโย หลังจากบวชบูชาธรรมลาสิกขาออกมาทำธุรกิจเครือข่ายมันมีข้อหนึ่งคือเราไม่ได้ไปวัดวันอาทิตย์ต้นเดือนซึ่งเรารู้สึกไม่สบายใจรู้สึกผิดสัจจะกับหลวงพี่แล้วก็คุยกันถ้างั้นเราออกไปทำธุรกิจของเราเองไหมมาค้าขายเป็นของเราเอง
มีเงินติดตัวอยู่ไม่กี่พันขับรถไปจอดที่คลองถมแล้วก็อาศัยเดินเพื่อประหยัดตังค์เพราะว่าค่าที่จอดรถก็หลายร้อยอยู่
ตอนนั้นเราเดินกันเยอะมากเดิน2คนกับฟวงเดินถนนราชวงศ์เสือป่าคลองถมบ้านหม้อเราพยายามจะหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่มาขายก็ไปคุยกับอาเฮียซ้อหลายๆที่เขาก็ไม่ค่อยบอกหรอกเพราะว่ามันเป็นความลับในธุรกิจของเขากลัวว่าเราจะเป็นคู่แข่งใช้เวลาหลายเดือนกว่าที่จะมาลงตัวเป็นอุปกรณ์ทำอาหารการเงินก็เริ่มสะดวก มันมีค่าใช้จ่ายที่ตามมาค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่างวดรถทุกอย่างมันประดังมาหมดเลยมันลำบากมากก็ไม่รู้จะไปหยิบยืมใครที่พึ่งของเราในตอนนั้นก็คือวัดเราก็มาต่อคิวเอาข้าวที่วัดเราก็จะเก็บเอาไปฟิตไว้กินมื้อต่อไปมันก็จะสารพัดกลิ่นใช่ไหมมันมีหมูด้วยมีอะไรด้วยมันก็จะรวมๆกันอยู่ในนะครับเวลามาทานกลิ่นมันก็ไม่ค่อยโซภาแต่ชีวิตเราต้องเดินต่อไงครับ แต่บนความไม่มีของเราเราเชื่อว่าสักวันหนึ่งด้วยบุญที่เราทำมันจะพลิกชีวิตเรากลับขึ้นมา
การทำทานเนี่ยเข้าใจแต่ว่าตอนนั้นมันมี5 บาท10 บาทจับมือพี่ชัยวัฒน์หยอดทีละเหรียญเหรียญบาท5 เหรียญตู้บูชาข้าวผารถสภา
ก็ทำอย่างเงี้ยครับมาตลอด
พอถึงวันที่มันหมดจริงๆแล้วเราออกมาเอาข้าวไม่ได้แล้วเราเหลือเงินอยู่13 บาทเราวางแผนแล้วว่ากรอกน้ำเอาไว้อย่างน้อยเราก็ยังมีน้ำกินประมาณอาทิตย์หนึ่งมีคนคนนึงเขาโทรสั่งเครื่อง Slurpee เราแต่เราไม่มีตังค์ไปส่งโทรไปขอยืมเงินเขา 3,000 บาทก็เอาเงิน 3,000 เนี่ยไปเติมแก๊สไปกินข้าวแล้วก็ไปส่งเครื่อง Slurpee ก็ได้กำไรมาพอสมควร
ผมคิดเอาเองนะว่าพอใจเราอยู่ในบุญใจมันปลื้มธุรกิจก็เริ่มดีขึ้นตั้งแต่นั้นมาสิ่งหนึ่งที่หลวงพ่อสอนเราเสมอก็คือว่าต้องซื่อตรงซื่อสัตย์ช่วงแรกๆครับเราจะเอาสินค้าออกมาก่อนพอขายได้เราก็เอาทุนไปคืนให้เขาเราก็เหลือกำไรไว้ปรากฏว่าเขาคิดเงินขาดไป 80,000 แล้วเราก็บอกเขาว่าไอ้เนี่ยคิดเงินขาดไป 80,000 นะเขาตกใจเฮ้ยถ้าเป็นคนอื่นเขาคงไม่บอกแล้วอะแต่ชัยวัฒน์บอกตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเขาแทบที่จะไม่ดูยอดไม่ดูรายการอะไรของเราเลยคือเราสั่งไปเท่าไหร่ก็เราก็จดแล้วเราก็เอาไปเคลียร์เขาส่วนนี้ได้จากคำสอนของหลวงพ่อทำให้เรา ได้รับความไว้วางใจจากบริษัทคู่ค้า ร้านค้าเขาก็ป้อนรายการสินค้าป้อนรายละเอียดแบบที่เราไม่ต้องขอ แล้วก็มีสินค้าขายหลากหลายมากขึ้นทำให้เรามีร้านเป็นของตัวเองได้ก็ดีขึ้นตามลำดับ ด้วยอานุภาพของบุญที่หลวงพ่อคุณครูแม่ใหญ่ท่านพาเราตักบาตรพาเราบวชพระบวชเณรทีนึงเป็นหมื่นรูปแสนรูปผมคิดว่าบุญตรงนี้เข้ามาช่วยมันเลยทำให้ธุรกิจไปต่อได้มันทำให้เราสองคนเนี่ยคิดว่าควรที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อตอบแทนกับทางวัดอันดับแรกเลยคือฉุดผมออกมาจากวงเหล้าเราได้พึ่งพาในยามยากในตอนที่เราไม่มีข้าวกินแล้วก็ยังได้ปัญญาทำให้เรามีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นเมื่อวันหนึ่งพอเราเริ่มตั้งเนื้อตั้งตัวได้เราก็อยากคืนสิ่งนี้กลับคืนให้เพื่อนๆนักสร้างบารมีอีกหลายๆท่านซึ่งอาจจะเป็นเหมือนผมในอดีตเราก็ทำกฐินสักครั้งหนึ่งในชีวิตเพื่อบูชาธรรมหลวงพ่อให้วัดได้นำเงินไปใช้ในการฟื้นฟูศีลธรรมโลกไปพัฒนาวิถีชีวิตของคนให้ดีขึ้นสร้างวัดให้เป็นวัดสร้างพระให้เป็นพระแท้สร้างคนให้เป็นคนดีที่โลกต้องการเพื่อสร้างสันติสุขสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นทั่วโลก